สวัสดีสมาชิกทุกท่านครับ มีรถบ้านสวยๆน่าใช้มาฝากหนึ่งคันนะครับ ทนทานใช้ง่ายดูแลสบาย Honda City นะครับ หนึ่งจุดห้า Auto ปี สองพัน ครับ เครื่อง หนึ่งพันห้าร้อย น้ำมันล้วนครับ รถสวยสภาพสมบูรณ์ครับ ไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำนะครับ รถพร้อมใช้เอกสารครบพร้อมโอนนะครับ รถอยู่แถวโรงพยาบาลคลองสามวา หกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ขายสดราคานี้เลยครับ รถสวยมากๆครับ เบอร์โทรอยู่นี่ไลน์ได้โทรได้ครับ รถสภาพสมบูรณ์มากๆครับ ชมเช็คดูรถทดลองขับแถวโรงพยาบาลคลองสามวา มีนบุรีกรุงเทพนะครับ รถสภาพพร้อมใช้ครับ ภายในเบาะผ้าเดิมสะอาดสวยๆจากโรงงานนะครับ ใครที่หารถใช้งาน ราคาหลักหมื่น ตัวนี้น่าสนใจนะครับ หกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ภายในเป็นระบบไฟฟ้า กระจกซ้ายขวาพับไฟฟ้า ขึ้นลงไฟฟ้า สี่ บานครบสมบูรณ์ครับ เครื่อง หนึ่งพันห้าร้อย นะครับ เป็นตัวรองท็อปปี สองพัน สีแดงเดิมโรงงานนะครับ รถสวยสีสันเงาฉ่ำ เกียร์เครื่องยนต์ช่วงล่างครบสมบูรณ์ครับ สีสวยเต็มร้อยครับตัวนี้ สีแดงเดิมโรงงานเลยนะครับ คลิกที่ชื่อคลิปอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมได้ครับ คลิกชื่อคลิปอ่านรายละเอียด เบอร์โทรอยู่นี่ไลน์ได้โทรได้ตลอดครับ หกหมื่นเก้าพัน บาทกับรถสภาพสวยๆ ซื้อไปไม่ต้องเก็บซ่อมนะครับ เกียร์เครื่องยนต์ช่วงล่าง พร้อมใช้เอกสารครบภาษีไม่ขาดครับ รถสวยพร้อมใช้นะครับ ไปใกล้ไปไกลไปได้ทั่วไทยนะครับ เดินทางกันได้ทั้งบ้านในราคา หกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ชอบใช่ชมเจรจาต่อรองนะครับ ไปเช็คชมดูรถทดลองขับได้เลยครับ รถสวยสะอาดสีสันเงาฉ่ำแบบนี้ถูกใจใครบ้างหรือไม่ ให้รีบตัดสินใจนะครับ รถสวยสภาพดี คัดและเช็คมาแล้วนะครับ ไม่มีโกหกหมกเม็ดครับ รถสวยสภาพแบบนี้ถูกใจให้รีบโทรเจรจานะครับ ปี สองพัน เครื่อง หนึ่งพันห้าร้อย น้ำมันล้วนครับ รถสภาพพร้อมใช้นะครับ สีสันเต็ม ภายในงาม ภายนอกเงาฉ่ำแบบนี้ครับ ถูกใจโทรเจรจานะครับ รุ่นนี้เป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับ ที่ลงช่องบ่อยเนื่องจากว่าราคาดีสภาพดีแล้วก็ทนทานใช้ง่าย ดูแลสบายครับ และคัดและเช็คมาเรียบร้อยแล้วด้วยครับ รถคัดสวยเช็คเก็บงานมาเรียบร้อยนะครับ เครื่อง หนึ่งพันห้าร้อย หน้าเดิมหลังเดิมสวยๆครับ ไม่มีโกหกหมกเม็ดแน่นอน ใครดูไม่เป็นคัดไม่ได้ติดตามช่องนี้ไว้ ไม่ผิดหวังครับ รถที่ลงช่องก็คือต้องคัดก่อนแล้วครับ ฉะนั้นใครที่ดูไม่ได้คัดไม่เป็น หรือจะพาเพื่อนพาช่างไปเช็คอีกรอบก็ได้นะครับ รถสวยสภาพพร้อมใช้เครื่อง หนึ่งพันห้าร้อย ประหยัดน้ำมัน เดินทางกันได้ทั้งบ้านนะครับ ซื้อให้คุณพ่อคุณแม่ใช้จ่ายตลาด ซื้อให้คุณน้องขับไปมหาลัยก็ปลอดภัยนะครับ เดินทางได้ตลอดเวลา ครั้นนี้สภาพนี้ถูกใจให้รีบตัดสินใจนะครับ เบอร์โทรอยู่นี่ไลน์ได้โทรได้ครับ หกหมื่นเก้าพัน บาท กับรถสวยรถคัดรถเช็ค รถเก็บงานมาเรียบร้อยนะครับ ซื้อไปก็ใช้ได้เลย ภายในก็เป็นระบบไฟฟ้ากระจกขึ้นลงไฟฟ้าครบสมบูรณ์ สี่บานซ้ายขวา พับไฟฟ้าอีกต่างหาก